และคุณวันชัยมโนสนธินะคะตอนนี้ก็กำลังเข้าแถวอยู่นะคะซึ่งตอนนี้เบื้องหน้าเราก็จะเห็นว่าเป็นท่านพลเอกวรเดชและคุณวิสาขาภูมิจิตรค่ะได้ กราบนมัสการนะคะแล้วก็พูดคุยขององค์หลวงปู่พุทธะอิสระค่ะ ค่ะก็ติดตามด้วย ท่านพันเอกพัชศักดิ์ปโยโตปานนท์นะคะที่มาพร้อมกับท่านพลเอกวรเดชภูมิจิตรค่ะ ที่เข้าอยู่เบื้องหน้าองค์หลวงปู่นะคะนั่นก็คือคุณพงศักดิ์และคุณรำไพธรรมวิวิทย์ค่ะซึ่งท่านเป็นประธานมูลนิธิธรรมะอิสระนะคะเป็นพี่ใหญ่ของชาวธรรมะอิสระของพวกเราค่ะ ตอนนี้ก็จะได้เห็นคุณ สุภามาด้วยนะคะแต่ว่าเป็นศิษย์พี่ของพวกเรารุ่นแรกๆเลยนะคะที่เข้าพร้อมกับคุณสุวิมลสิริสารเวชค่ะ ค่ะเข้าพร้อมกันก็มีคุณย่าอภรทองประเสริฐนะคะคุณพัชรีปกานนท์แล้วก็คุณเสถียรวงขวัญเมืองนะคะอยู่เบื้องหน้าองค์หลวงปู่ค่ะ และก็คุณสมรักวงขวัญเมืองด้วยนะคะอยู่เบื้องหน้าองค์หลวงปู่ กำลังกราบนมัสการท่านอยู่นะคะ ค่ะที่เข้าไปก็คือคุณสมชายโรจน์รุ่งเรืองกิจและก็คุณประคองงามแสงนะคะ ที่ประคองเนี่ยกับคุณสมชายนะคะเราจะได้ยินบ่อยๆนะคะเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงที่สำคัญอีกท่านหนึ่งเวลาที่องค์หลวงปู่ไปช่วยผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมนะคะนี่คือหัวหน้าทีมนะคะหัวหน้าทีมของของแม่ครัวค่ะ นี่ก็คือคุณอุดมพรนะคะกำลังกราบองค์หลวงปู่อยู่นะคะ คุณพัชรีค่ะคุณพัชรีทองสีมานะคะ เสื้อขาวลำดับ มานะคะก็จะเป็นคุณประภาสีทองดอกทองดอกกลางนะคะ แล้วก็ต่อด้วยคุณวิรัตกิจปีชาวนิชและคุณกิติยาแซ่เล้านะคะพร้อมด้วยรู้สึกบริวารเยอะนะคะร่วมกันมาถวายปัจจัยเนื่องในงานทอดกฐินสามัคคีในครั้งนี้ค่ะ ทีมต่อไปก็จะเป็นคุณพิญญาพรคงอาจนะคะ และทีมทำดอกไม้ทุกเดือนนะคะประดับประดาความสวยงามให้กับทางวัดนะคะกับพระกฐินก็มีความสวยงามค่ะ และคุณวันชัยมโนสุทธิค่ะ ลูกหลานชาวธรรมะอิสระท่านหนึ่งที่มีความใกล้ชิดกับองค์หลวงปู่พุทธอิสระและมีความเคารพรักหลายท่านค่ะ ค่ะท่านนี้ก็คือพันเอกชาคริตสนิทพ่วงค่ะ ลูกหลานชาวธรรมะอิสระและศิษย์ใกล้ชิดและศิษย์ดั้งเดิมของจริงอีกท่านหนึ่งค่ะ และตัวแทนของ ท่านอาจารย์จันทิพย์ลิ้มทองกุล เอ เอส ที บี ค่ะและก็ผู้จัดการนะคะ นำโดยคุณก้องเกียรติพุทธลักขิต พุทธลักขิตนะคะเป็นตัวแทนของ ชาวผู้จัดการนะคะที่เราได้เห็น เอ เอส ที บี คุณสมคิดลิ้มทองกุลคุณ จันทิพย์ลิ้มทองกุลนะคะวันนี้คุณก้องเกียรติมาเป็นตัวแทนค่ะ
เออกระเบื้องยังไม่กรวดน้ำ เอาบริวารกฐินเอามาประเคนพระก่อนลูกเดี๋ยวจะได้กรวดน้ำ
ค่ะเรียนเชิญญาติธรรมที่รักทุกท่านนะคะร่วมกันประเคนมาถวายบริวารกฐินค่ะ
ถ้าลูกใครหยิบได้อะไรหยิบมาถวายเออนั่งดูเขาเฉยๆเดี๋ยวเมื่อย
การที่เราเป็นเจ้าภาพร่วมกัน การที่เราเป็นเจ้าภาพร่วมกันก็ถือว่าบุญใหญ่ของพวกเราทุกคนนะคะ
มาเป็นแถวมาเป็นแถว
มาเป็นแถวครับมาเป็นแถวครับ เข้าแถวมาเลยครับ ขวาเลยครับ
เป็นแถวนะครับเป็นแถวนะครับ
ครับ
แถวนะครับของปู่แถวเดียวนะครับแถวเดียวนี้ข้างๆเลยนะครับของปู่แถวเดียวนะครับของปู่ตรงกลางครับตรงกลางแถวเดียวนะครับ
ล็อกเก็ตในหลวงเนี่ยพระสังฆราชเนี่ยหาไม่มีแล้วนะ
ดีครับ ด้านหน้าครับคุกเข่าครับจะได้เร็วครับ
วัดสมเด็จพระสังฆราชท่านสิ้นพระชนม์แล้ว
เข้าไปเลยครับเข้าไปเลยครับไม่ต้องนั่งครับไม่ต้องคุกเข่าครับ
แล้วก็มีวัดนี้วัดเดียวที่ทำ
เข้าแถวครับ เออมันไม่ช้าครับ เข้าเป็นแถวครับ อ่าเข้าไปเลยครับเข้าไปเลยครับเข้าไปเลยครับ
อะไรเนี่ย
เข้าเป็นแถวครับเข้าเป็นแถวครับเดินเข้ามาครับเดินเข้ามาครับ
นะ ในหลวงเลย
อ่าเดินครับเดินครับใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นทุกคนนะครับเข้าไปครับเข้าไปครับ เดินครับเดินครับ อ่าเดินออกทางนู้นครับซ้ายออกซ้ายขวาออกขวาเลยครับ อย่าเบียดกันครับอย่าเบียดกันครับ อ้าว ซ้ายซ้ายขวาขวาเลยครับซ้ายซ้ายขวาขวาครับ ใจเย็นครับใจเย็นครับ
เดี๋ยวกินข้าวอย่าเพิ่งรีบกลับนะลูกหลวงปู่รับพรก่อน
ใจเย็นครับ เข้าแถวครับเข้าแถวครับ
แล้วไปนั่งที่
ไม่เป็นไรครับเข้าแถวครับใจเย็นครับ
เดี๋ยวตอนบ่ายมีการ
อย่าเบียดกันนะครับ
พระศพสมเด็จพระสังฆราช
เอาเข้าแถวครับเข้าแถวครับเข้าไปทางนู้นครับเข้าทางนู้น
จะประรำพิธีตอนบ่ายหนึ่งโมง
เออคุณไม่เข้าทางนู้นครับ
ถึงบ่ายโมงประมาณเที่ยง
อ่าเดินครับเดินครับเดินครับ อ่าเข้าไปครับเข้าไปครับใจเย็นครับใจเย็นครับอย่าเบียดกันครับอย่าเบียด เข้าไปครับ ซ้ายซ้ายขวาขวาครับอย่าเบียดเข้ามาครับยายเข้าไปทางนู้นครับ อย่ายายเข้าทางนี้ครับเข้าทางนี้ครับเข้าแถวครับเดี๋ยวทางนี้ทางออกครับทางนี้ทางออก ทางนี้ทางออกครับ เอาไว้ครับไว้ครับไว้ครับ เดินครับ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  ถวายแล้วเดินเลยครับถวายแล้วเดินเลยครับ เดินครับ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  อ่าอย่าเบียดเข้ามาครับอย่าเบียด อย่านั่งครับอย่านั่งครับอย่าคุกเข่าครับอย่านั่งครับ จะได้ไวครับเดินครับ
ลุกนะครับอย่าห้ามนั่งนะครับห้ามนั่งนะครับ
ดีครับดีครับเอาซ้ายซ้ายขวาขวาครับ อย่าเบียดกันครับเดี๋ยวหกล้ม
ออกนะออกนะ
เดินครับเดินครับ อย่าเข้ามาครับอย่าเข้ามาครับ อย่าเข้ามาครับเดินครับเดินครับ
เอาข้าวถุงใหญ่ไม่ต้องออกมานะครับข้าวถุงใหญ่ไม่ต้องออกมานะครับ
เดินครับทางออกครับทางนี้ขอเว้นให้ทางออกครับ
นะครับ
อ่าออกไปครับออกไปครับ
ไม่ต้องนั่งครับอย่านั่งนะครับอย่านั่งนะครับอยู่ข้างหลังข้างหลัง
ฮัลโหล
ไม่ได้นะครับอย่านั่งนะครับ อย่านั่งนะครับห้ามนั่งนะครับ
อ่าว่าไงต้อเข้ามาดิ อ่า อ่าได้ได้ได้ก็เตรียมไว้เตรียมไว้เตรียมไว้เออ
ซ้ายออกซ้ายแล้วขวาออกขวานะครับ ซ้ายซ้ายขวาขวาเลยนะครับ
เออเออโอเคโอเค
ที่เลือกได้ก็สามารถที่จะ
เอาครับเดินครับอย่านั่งครับอย่าคุกเข่าครับจะได้ไวครับ
อย่านั่งนะครับอย่านั่งนะครับ
อย่านั่งนะครับอย่าคุกเข่านะครับครับเข้านี่อะไรนี่ เข้าเลยครับเข้าเลยครับเข้าครับ ขอขอทางออกนะครับขอทางทางนี้ออกนะครับ อย่าดันนะครับอย่าดันนะครับ เข้าไปทางนู้นครับ
อย่านั่งนะครับอย่านั่งนะครับ รับพระด้วยครับ
ฮัลโหล ผมอยู่กับอยู่ข้างหน้านี่ไม่ไม่ว่างนะครับ อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าอยู่ศาลาเอ้าก็คอยดูครับเข้าทางนี้ครับเข้าครับ ไม่ต้องดันนะครับ อ้าวซ้ายซ้ายฝาฝาครับ ซ้ายซ้ายฝาฝาครับอ้าวเชิญเลยครับ ขอทางออกนะครับขอทางออกนะครับ ซ้ายซ้ายฝาฝาครับ
สำหรับโครงการ
เดินครับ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 
ที่ ต้นกล้วยนะคะขอได้โปรดอย่าต่อ
เดินครับ ใจเย็นครับเข้าเข้าทุกคนนะครับ
ไป
อย่าเบียด
ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบ
ยังไม่เสร็จแล้วเหรอที่โบสถ์ยังไม่ได้ให้พรกฐิน
อย่านั่งนะครับอย่าคุกเข่าครับ เข้าแถวเรียงสองนะครับซ้ายซ้ายฝาฝาครับ อย่าเข้าไปครับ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  เข้าแถว ซ้ายซ้ายฝาฝานะครับ ซ้ายซ้ายฝาฝานะครับ เข้าแถวครับเข้าแถวนะครับเข้าแถวครับเข้าแถวครับ ซ้ายซ้ายฝาฝาครับ ไวครับไวครับทำมือไวครับ อย่าเข้าไปครับเข้าแถวครับ
ครับเดินออกข้างเลยครับออกข้างเลยครับ
ซ้ายซ้ายฝาฝาครับเข้าไปครับเข้าเลยครับออกทางนู้นทางนู้นออกทางนู้นทางนี้ออกทางนี้
นะคะ
ออกนี้
อะไรเรียกว่าการ
อย่านั่งครับอย่าคุกเข่านะครับอย่านั่งอย่าคุกเข่านะครับอย่านั่งนะครับ
หลังจากนั้น
อย่าอย่าอย่า
ให้รับพระด้วยครับรับพระด้วย
อย่าเข้าไปคนนี้ก็ออกไม่ได้
รับพระรับพระ
อย่าครับอย่าเพิ่งเข้าครับ อย่าเข้าครับยายเข้าครับยายเข้าครับยายยายเข้าก่อนครับ อ่า
บาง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 
ซ้ายซ้ายฝาฝาครับซ้ายซ้ายฝาฝาครับ อย่าเข้ามานะครับตามแถวนะครับเข้าตามแถวนะครับ ซ้ายซ้ายฝาฝาครับ
รับพระด้วยนะครับรับพระด้วยนะครับ
แถวนะครับเดินแล้วครับเดินแล้วครับอย่านั่งนะครับอย่าคุกเข่านะครับ
ต้องเก็บรักษาไว้ให้ดีนะคะ
เข้าไปนะครับ เข้าไปครับ
ซึ่ง
ซ้ายซ้ายฝาฝาครับซ้ายซ้ายฝาฝา
คือ
อย่านั่งเลย
พระสงฆ์นะคะ
เข้าไปครับดีครับอย่าเบียดครับผม
ไป
เข้าแถวครับเข้าแถวครับเข้าเรื่อยๆเข้าได้แล้วเข้าเรื่อยๆ
กาญจนบุรีค่ะ
เข้าไปเรื่อยๆครับ
ระหว่างที่ได้
ซ้ายซ้ายฝาขวาครับ
เพื่อ
อย่าดันเดี๋ยวเดี๋ยว
ถวายพระราชกุศล
เดี๋ยว เดินเข้าไหลไปธรรมชาติครับเข้า
อ่า
อ่าเดินครับเดินครับไหลครับ ซ้ายซ้ายขวาขวาครับซ้ายซ้ายขวาขวาครับ ถวายแล้วเดินเลยครับ เดินครับเดินครับเข้าครับเข้าครับเข้าทีละคู่ครับเข้าทีละสองคนเลยครับ เข้าทีละคู่เลยครับอย่านั่งนะครับอย่าคุกเข่านะครับอย่านั่งนะครับอย่าคุกเข่านะครับ
เฮ้ยป่าก็ยังไม่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
พระป่ายังไม่ต้องพระป่ายังไม่ต้องครับ
ป่าเดี๋ยวก่อนครับป่าเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยว
อ้าวรอก่อนหยุดก่อนลูกกล่าวคำถวายพระป่าก่อนระวัง
เดี๋ยวพระป่าแล้ว
ขยับนิดนึงข้างหลังเดี๋ยวชุดชุดนี้ก่อนนะครับแค่นี้
เอาถวายพระป่าก่อนครับ ครับก่อนนะครับ
แค่นี้ก่อนนะครับแค่นี้ก่อนนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับแค่นี้ก่อนแค่แค่ล็อตนี้ก่อนนะครับแค่นี้ก่อนนะครับ
ไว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  อย่านั่งครับอย่านั่งเอาครับอย่านั่งครับ
กฐินหรือพระป่าเอากฐินมาเอากฐินมา
เอาเลย อ่า เอาอุ้มไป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 เลยอุ้มไป ไป อุ้มไป อ่าเข้าครับ เข้าครับเข้าอย่านั่งนะครับอย่าคุกเข่าอย่านั่งอย่านั่งนะครับ เอาไม้ต้นครับเดินครับไวครับขอขอเข้าขอกระถิ่นครับอ่าต้องปล่อยครับ
ห้ามนั่งเด็ดขาดนะครับ
อ่า เข้าครับเข้าครับ
อันนี้เป็น
ไปเลยครับ ยกเลยครับยกเลยครับ อย่านั่งนะครับเดี๋ยวคุกเข่านะครับซ้ายซ้ายขวาขวาครับซ้ายซ้ายขวาขวาครับ ออกครับเดินทางนี้ครับเดินออกทางนี้ครับ เดินออกครับครับเดินครับอย่าเบียดนะครับอย่าเบียดนะครับ เออ ไปอุ้มไป วางไม้กันปู ไปไป
ส่งข้างหลังส่งข้างหลังเลยครับส่ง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 ให้พระ
ซ้ายซ้ายขวาขวาครับอย่านั่ง
ส่งให้พระเลยครับ
ก็ให้อันเดียวคนที่ได้แล้วอยากเข้าแถวก็เอา เออมันจำได้นะ
คนละองค์นะครับคนละเหรียญนะครับ
ไม่ต้องนั่งครับไม่ต้องคุกเข่าครับ ตา
ลุก
อย่านั่งนะครับ
ยืนยืนครับยืนครับเดี๋ยวเบียดข้างหลังครับ รับพระยังรับยังไม่รับยืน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 เข้ามาครับเดินเข้ามา
เข้าเข้าครับ เข้าข้างหลังผมครับเข้าครับเข้าแถวครับ
ครับเดินเลยครับเดินเดิน
เข้าแถวครับเข้าไปตามแถวครับ
ซ้ายเดินซ้ายขวาเดินขวานะครับอย่านั่งนะ
ขอทางออกนะครับขอทางออกครับ
ระวังพวกล้วงกระเป๋า
ระวังครับระวังด้วยนะครับ
จะเป็นลมอ่าเข้าเลยครับเดี๋ยวครับ
ระวังนะครับระวัง
เข้าตามแถวครับเข้าตามแถวครับคนแก่ครับให้คนแก่เข้าก่อนครับอย่าเข้ามานะครับคุณครับ
อย่านั่งนะครับอย่านั่งครับอย่านั่งครับยืนครับยืนยืน
เข้าตามแถวครับเข้าตามแถวครับ ไวครับไวไว
แบบมือส่งบางแล้วแบบมือนะครับ
ไป อ่ารับรับรับ
บางแบบบางบางบาง
ซ้ายซ้ายขวาขวาครับซ้ายซ้าย ฝาขวาครับ
ไปเลยครับ
ออกออกเลยครับออกทางนี้ครับออกทางนี้ครับซ้ายซ้ายฝาขวาครับ
ท่านที่อยู่ในด้านนอก
อย่านั่งครับอย่าคุกเข่าครับอย่านั่งครับข้างหลังผมครับข้างทางนี้ครับ
สำหรับท่านใดที่ต้องการต้องจองนะคะ
ไปตามแถวครับ
จอง
ไวครับไวครับ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ
ไวครับเดินครับเดินครับ อย่านั่งครับอย่าคุกเข่าครับอย่านั่งครับอย่านั่งครับอย่าคุกเข่าครับอย่านั่งครับ
ต้องบอกว่า ที่
เออเดินครับเดินครับ
ซึ่งสำคัญ นะคะข้าพเจ้าเรา
เดินครับ อย่านั่งครับอย่าคุกเข่านะครับ
นะคะ โดยเฉพาะไปแล้วก็ไม่ได้รับอนุญาตจาก
ขอร้องอย่านั่งนะครับอย่าคุกเข่านะครับ
องค์หลวงปู่หรือว่าคณะสงฆ์ก็
รับแล้วเดินครับซ้ายซ้ายขวาขวาครับอย่า
เกิด การ นะคะนะคะ
ครับ
ไป
ที่
วางแบมือครับวางแบมือครับ
เข้าไปแถวครับแถวครับ
เกิดนะคะหรือว่า
เดินเข้าไปเรื่อยๆตามธรรมชาติครับ
วางแบมือเลยครับ
ไม่ใช่ว่าเราจะเกิดนะคะแต่ว่ามันเกิดขึ้นมาแล้วเพราะว่า
ไวครับไวครับไม่ต้องกาครับเร็วครับ
ซึ่งเป็น
ซ้ายซ้ายขวาขวาครับซ้ายซ้ายขวาขวาครับ
วางแบมือครับวางแบมือครับ
เรื่อง
วางแบมือครับวางแบมือรับเลยครับ
เกิด ที่เราของคือเราของคณะ
วางแบมือรับ
อย่าเบียดกัน
ของสงฆ์
ไปไปไป
คณะสงฆ์
อย่านั่งนะครับอย่าคุกเข่านะครับ
เกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเรานะคะขอท่านผู้บริสุทธิ์
อย่าเบียด ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ไม่เกิด ไม่เกิดโทษนะคะไม่เกิดความมงคลนะคะเกิดความมงคลเพราะฉะนั้นท่านใดที่
ไวครับไว ออกเลยครับ เอารับแล้วเราเดินครับรับแล้วเดินครับ
คืนนะคะ
ย้ายครับ
กฐินนะคะก็ให้
ไป เข้าไปสองครับทีละคู่เลยครับ
รู้นะคะเมื่อ รู้แล้วก็ได้คืนนะคะเพื่อที่จะไม่ให้เกิดอกุศลกรรม
ไม่ให้เขาเข้าทีละคู่ เดินครับเดินครับ
วางแล้วครับวางวาง
และครอบครัวนะคะ
ใจเย็นครับไม่เป็นไรครับ
วางเลยครับ
โอ้ยออกเองไม่เป็นไร
เชิญเลยครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
นะคะก็กระเป๋าตังค์ด้วยเพราะว่า
ซ้ายซ้ายขวาขวาครับอย่าเบียดนะครับอย่าดันเข้ามานะครับ
วางแล้วแบมือเลยครับวาง
ขอใช้
วางวางแล้วแบมือเลยครับวางแล้ว
ไม่ให้ใช้แค่
เข้าไปครับเข้าไปครับ
เชื่อค่ะว่า
ตรงๆเข้าไปครับเข้าไปตรงๆครับเข้าไปแถวตรงๆครับ
หลวงปู่
เข้าคู่เลยครับเข้าทีละคู่เลยครับเข้าทีละคู่ครับ
ถ้าเราเชื่อในการทำทานในการทำบุญนะคะเมื่อเรา
พี่ให้เขาซ้ายซ้ายขวาขวาพี่
ทำบุญเพื่อเราได้ของบริสุทธิ์
เข้าไปครับเข้าไปครับซ้ายซ้ายขวาขวาครับ
ผู้ที่มีศีลบริสุทธิ์นะคะ
เข้าไปนะครับไป เดินครับเดินครับเดินมาซ้ายขวาขวาครับ
อานิสงส์ ดังนั้นเราเชื่อในคุณขององค์หลวงปู่นะคะสละ
เดินเดิน ไวครับไวไวเข้าไปครับ
และคณะสงฆ์
วาง
ตรงตรงตรง
นะคะ เรา
แบมือ
เข้าไปตรงๆครับเข้าไปตรงๆครับ
เข้าไปนะคะถวาย
วาง
องค์หลวงปู่
ไม่ต้องนั่งนะครับอย่าคุกเข่านะครับลุกไม่ขึ้นนะครับ
พี่น้องทุกท่าน
ฝั่งนู้นออกไม่ได้เหรอ
เข้าไปแล้วก็ทำทานนะคะแล้วก็ยังทานให้คนอื่นเข้าด้วยนะคะเพื่อจะเกิดความ
เอาเดินครับเดินครับไวครับไวครับ
และจะเกิดความมั่นคง
เดินครับเดินครับพี่เดิน
เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะจะเป็นของ
ไม่เป็นไรครับ
อ้าวพอหยุดก่อน
ชา
นั่น
ครับก่อนครับครับเดี๋ยวครับ
ถวายพระป่าก่อนลูก
ถวายพระป่าก่อนนะครับ
ให้พระจะได้กลับไปทำภารกรรมกฐิน
ถวายพระป่าก่อนครับ นั่งลงก่อนนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนลูก
นั่งนั่งลงก่อนครับนั่งขยับขยับดีนั่งนั่งเอาเดินเดินออกเอาเดินเดินออกนั่งไม่ได้เดินออกครับ
ไว้ก่อนครับ
ตั้งใจกล่าวคำถวายพระป่า
กราบพร้อมกันนะครับ อิ
นะ ทางนู้นก็ยังติดอยู่เลยอ่ะ เออไม่เป็นไรเดี๋ยวถวายใหม่ได้เอาว่าไปก่อนให้จบ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
พุทธังอภิปูชยามะ
พุทธังอภิปูชยามะ
ข้าพเจ้าขอบูชาพระพุทธเจ้า
ข้าพเจ้าขอบูชาพระพุทธเจ้า
ด้วยเครื่องสักการะนี้
ด้วยเครื่องสักการะนี้
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
ข้าพเจ้าขอบูชาพระธรรม
ข้าพเจ้าขอบูชาพระธรรม
ด้วยเครื่องสักการะนี้
ด้วยเครื่องสักการะนี้
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
สังฆังอภิปูชยามะ
สังฆังอภิปูชยามะ
ข้าพเจ้าขอบูชาพระสงฆ์
ข้าพเจ้าขอบูชาพระสงฆ์
ด้วยเครื่องสักการะนี้
ด้วยเครื่องสักการะนี้
สาธุวันทา
สาธุวันทา
คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
สาธุวันทา
สาธุวันทา
คุณครูบาอาจารย์
คุณครูบาอาจารย์
ต่อไปว่าตามนะครับ อิมานิ
อิมานิ
มะยังภันเต
มะยังภันเต
ปังสกุลจีวรานิ
ปังสกุลจีวรานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ปังสกุลจีวรานิ
ปังสกุลจีวรานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
ธัมหากัง
ธัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าบังสุกุลจีวร
ผ้าบังสุกุลจีวร
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
บูชาพระมหาโพธิสัตว์เจ้า
บูชาพระมหาโพธิสัตว์เจ้า
และบูชาพระอริยสงฆ์เจ้า
และบูชาพระอริยสงฆ์เจ้า
บูชาคุณบิดามารดา
บูชาคุณบิดามารดา
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
โปรดจงรับ
โปรดจงรับ
ผ้าบังสุกุลจีวร
ผ้าบั สกุลจีวร
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อยังมาซึ่ง
เพื่อยังมาซึ่ง
ประโยชน์
ประโยชน์
ความสุข
ความสุข
ความสำเร็จ
ความสำเร็จ
แด่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
แด่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
อันมีคุณบิดามารดาทั้งหลาย
อันมีคุณบิดามารดาทั้งหลาย
ผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ผู้มีพระคุณทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
อาครับ
ตั้งใจกรวดน้ำว่าตามแล้วรับพร อีทัง
อีทัง
เอาน้ำมากรวดน้ำ ถือโอกาสกรวดน้ำหลายเดือนที่ผ่านมาหลวงปู่ตลอดออกไปสั่งสมแสวงบุญช่วยเหลือน้ำท่วมตั้งแต่อีสานยันภาคตะวันออก แม้ปัจจุบันก็ยังทำอาหารกับข้าว ส่ง พวกที่ไปช่วยเหลือ กู้ชาติกู้แผ่นดิน ก็ ยังทำอยู่เมื่อคืนนี้ก็ดื่มดึก วันนี้ทำหมู หมูอะไร หมูพะแนงพะแนงหมูเดี๋ยวไปแจกเพราะว่าแถวอรุพงศ์เขาเล่นมาม่าผัด น่าอนาถซะเหลือเกินผู้กล้ากินมาม่า อ้าว บุญทั้งหลายที่หลวงปู่บำเพ็ญมาหลายเดือนที่ผ่านมาหมดสตังค์ไปก็หลายล้าน ขอลูกหลานทั้งหลายจงมีส่วนในบุญครั้งนี้ด้วย ตั้งใจกรวดน้ำว่าตามพระรับพรอิทัง
อิทัง
โนยาตินัง
โนยาตินัง
โหนตุ
โหนตุ
สุขิตา
สุขิตา
โหนตุ
โหนตุ
ญาตโย
ญาตโย
ขอผลบุญนี้
ขอผลบุญนี้
จงสำเร็จ
จงสำเร็จ
แก่ญาติทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ขอญาติทั้งหลาย
ขอญาติทั้งหลาย
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
อันมีบิดาและมารดาทั้งหลาย
อันมีบิดาและมารดาทั้งหลาย
ปู่ย่าตายายทั้งหลาย
ปู่ย่าตายายทั้งหลาย
ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เปรตอสุรกายทั้งหลาย
เปรตอสุรกายทั้งหลาย
ผีสางนางไม้ทั้งหลาย
ผีสางนางไม้ทั้งหลาย
เจ้าที่เจ้าทางทั้งหลาย
เจ้าที่เจ้าทางทั้งหลาย
เจ้าทุ่งเจ้าท่าทั้งหลาย
เจ้าทุ่งเจ้าท่าทั้งหลาย
เจ้าป่าเจ้าเขาทั้งหลาย
เจ้าป่าเจ้าเขาทั้งหลาย
มิตรทั้งหลาย
มิตรทั้งหลาย
ศัตรูทั้งหลาย
ศัตรูทั้งหลาย
และท่านผู้ พระคุณทั้งหลาย
และท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ที่ได้ให้อาหารและปัจจัยสี่แก่ข้าพเจ้า
ที่ได้ให้อาหารและปัจจัยสี่แก่ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้
ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้
ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลาย
ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลาย
ที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า
ที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า
และเทพเจ้าทั้งหลาย
และเทพเจ้าทั้งหลาย
ทั่วสากลพิภพ
ทั่วสากลพิภพ
และพญายมราช
และพญายมราช
ท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่
ท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่
คือพระธรณ
พีระธรณี
พระคงคา
พระคงคา
พระเพลิง
พระเพลิง
พระพาย
พระพาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ที่เวียนว่ายตายเกิด
ที่เวียนว่ายตายเกิด
อยู่ในวัฏสงสาร
อยู่ในวัฏสงสาร
และ ณสถานที่แห่งนี้
และณสถานที่แห่งนี้
ขอจงอนุโมทนา
ขอจงอนุโมทนา
ในกุศลผลบุญนี้
ในกุศลผลบุญนี้
อันพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
อันพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้กระทำแล้วด้วยดี
ได้กระทำแล้วด้วยดี
ในครั้งนี้ด้วยเถิด
ในครั้งนี้ด้วยเถิด
ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้
ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้า
และสมเด็จพระนางเจ้า
พระบรมราชินีนาถ
พระบรมราชินีนาถ
พร้อมทั้งพระบรมโอรสาธิราช
พร้อมทั้งพระบรมโอรสาธิราช
สยามกุฎราชกุมาร
สยามกุฎราชกุมาร
สมเด็จพระเทพรัตน
สมเด็จพระเทพรัตน
ราชสุดา
ราชสุดา
สยามบรมราชกุมารี
สยามบรมราชกุมารี
พร้อมทั้งพระบรมวงศานุวงศ์
พร้อมทั้งพระบรมวงศานุวงศ์
ทุกพระองค์
ทุกๆพระองค์
ขอจงทรงพระเกษมสำราญ
ขอจงทรงพระเกษมสำราญ
ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน
ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน
ขอผลบุญนี้
ขอผลบุญนี้
จงเป็นปัจจัย
จงเป็นปัจจัย
ส่งผลให้
ส่งผลให้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้เข้าถึง
ได้เข้าถึง
ซึ่งธรรมอันเลิศ
ซึ่งธรรมอันเลิศ
สติอันเลิศ
สติอันเลิศ
สมาธิอันเลิศ
สมาธิอันเลิศ
ทรัพย์อันเลิศ
ทรัพย์อันเลิศ
สุขภาพอันเลิศ
สุขภาพอันเลิศ
อายุอันเลิศ
อายุอันเลิศ
ปัญญาอันประเสริฐ
ปัญญาอันประเสริฐ
จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า
จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า
ในชาติปัจจุบันนี้เทอญ
ในชาติปัจจุบันนี้เถิด
ให้ร่ำรวยรุ่งเรือง อายุยืนสุขภาพแข็งแรง ตั้งใจรับพร อันนังปานังวัฏังญาณังการวัตถุสิบอย่างเหล่านี้คือ มาราคันธังวิเลปนัง ข้าวน้ำผ้ายางระเบียบดอกไม้ ไสยาวัสทังปฏิปยัง ของหอมเครื่องรูปไร้ที่นอน ทานวัตถุอิเมทัสสะ ที่พักอาศัยเครื่องประทีปอันนโท ภรโท ติผู้ให้ข้าวชื่อว่าให้กำลัง วัตโท ติวันนโท ผู้ให้ผ้าชื่อว่าให้วันนะ ทิ โทสุขโท ติ ผู้ให้ยานชื่อว่าให้ความสุข ทีปโท ติจักขุโท ผู้ให้ประทีปชื่อว่าให้จักสุ มนาปทายีรปเต